ขณะนี้การรับชมโทรทัศน์ผ่านกล่องรับสัญญาณต่างๆนะคะได้มีการจัดเรียงหมายเลขช่องใหม่เพื่อให้การรับชมนั้นเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะนั้นแล้วคุณผู้ชมก็สามารถที่จะรับชมช่อง
ครับ
Modernninetv ผ่านกล่องรับสัญญาณของผู้ให้บริการได้ดังต่อไปนี้ค่ะ กล่องรับสัญญาณ จี เอ็ม เอ็ม แซด นะคะรับชม Modernninetv ได้ทางช่อง สามศูนย์เก้า ค่ะ กล่องรับสัญญาณ ไอ พี เอ็ม รับชม Modernninetv ได้ทางช่อง สี่ กล่องรับสัญญาณ Sunbox นะคะรับชม Modernninetv ได้ทางช่อง ห้า ค่ะ กล่องรับสัญญาณ พี เอส ไอ รับชม Modernninetv ได้ทางช่อง สี่ หรือ สามสามสอง กล่องรับสัญญาณ ThaiSat รับชม Modernninetv ได้ทางช่อง ห้าสิบ หรือ สามสี่หนึ่ง กล่องรับสัญญาณ DynaSat และ Riotech รับชม Modernninetv ได้ทางช่อง ห้าสิบ ค่ะ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมระบบ C-Band หรือจานดำรับชม Modernninetv ผ่านการออกอากาศคู่ขนานในช่อง MCOT เอช ดี ได้ที่ช่อง สี่สิบ และล่าสุดนะคะทาง True Vision ได้ทำการจัดเรียงหมายเลขช่องออกอากาศ รองรับระบบทีวีดิจิตอลคุณผู้ชมสามารถรับชม Modernninetv ผ่านกล่องรับสัญญาณของ True Vision ได้ที่ช่อง สิบหก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะ